ในการต่อปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งครับ ในการวางตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ ทางโครงการเขาวางปั๊มน้ำไว้ให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเป็นแทงน้ำ ในตัวแทงน้ำเองนะครับ ก็จะมีท่อน้ำ3ท่อนะครับ มีท่อน้ำเข้าแทงน้ำและก็ท่อน้ำออกแทงน้ำและอีกท่อหนึ่งก็จะเป็นท่อระบายน้ำทิ้ง เวลาเราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดแทงน้ำหรือว่าแทงน้ำมีความสกปรกสะสมไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าไอเดียของโครงการนี้เขาทำไว้ยังไง จริงๆมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าโครงการนี้ เขามีความใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตามมาดูครับ โอเคสำหรับท่อทั้ง3ท่อนะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าแต่ละท่อคือท่ออะไรบ้างนะครับ โดยส่วนมากนะครับ ท่อที่อยู่ที่สูงที่สุดในบรรดา3ท่อนี้นะครับ จะเป็นท่อน้ำสำหรับเข้าแทงน้ำนะครับ เอาน้ำมาเก็บไว้ในแทงน้ำ โดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางมิเตอร์น้ำของการประปานะครับ ส่วนท่อด้านล่างที่อยู่ตรงกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นท่อน้ำที่ ออกจากแทงน้ำเอาไปใช้เข้าปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เข้าไปใช้ภายในบ้าน และท่ออีกท่อหนึ่งนะครับ ที่โดยปกติจะมี วาล์วปิดไว้นะครับ ปิดไว้ตลอด และก็จะอยู่เตี้ยที่สุดของถังนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อสำหรับระบายน้ำทิ้ง กรณีที่ว่าเราล้างแทงน้ำหรือว่าเราต้องการระบายน้ำออกจากแทงน้ำทั้งหมดนะครับ ซึ่งไอตัวท่อตัวนี้นะฮะเขามีความใส่ใจก็คือ โครงการเขาเดินท่อไปใส่ไว้ในบ่อพักไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อพักนะ ก็จะเป็นท่อสีฟ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งโครงการเขาวางไว้ให้แล้ว ข้อดีของการ วางระบบท่อแบบนี้ไว้นะครับ ก็คือว่าถ้าวันหนึ่งนะครับ มีความจำเป็นจะต้องระบายน้ำในแท้งออกทั้งหมด หรือว่า ลูกค้า มีความประสงค์จะล้างแทงน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดตัว เดรนน้ำนะครับ สามารถเปิดแล้วน้ำก็จะมาไหลตรงนี้ได้เลย ทำให้คราบสกปรกนะครับ ที่มันอยู่ในแทงน้ำ ไหลมาตรงนี้ได้เลย โดยที่พื้นข้างบนนะครับ จะไม่มีการเปื้อนไม่มีการเลอะเลยนะครับ อันนี้ผมมองว่าโครงการเขาใส่ใจมากๆ ก็เลยอยากจะ เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าตรงนี้มีประโยชน์ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของโครงการนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบเปิดน้ำให้ดูนะครับ เราก็มาที่ตัว วาล์วด้านล่างสุดนะครับ ก็เปิด ก็จะมีน้ำไหลมาเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมมองว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็ ใครชอบก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับบ้านตัวเองนะครับ เวลาเราจะล้าง maintenance อะไรเงี้ยสะดวกไม่เลอะเทอะข้างบนนะครับ ดีมากเลยครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ